เอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเกมอย่างว่านะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า กันเลยนะฮะซึ่งแน่นอนครับหลายๆ อี พี ที่เราเล่นกันมาเนี่ยมันก็แบบแนวเดิมๆเนาะมันอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างเพราะว่าเออส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวๆนั้นนะที่แบบที่เราลงมากันบ่อยๆนะครับแต่ใน อี พี ในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแนวใหม่อะไรนะซึ่งก็เป็นแนวเดิมแหละแต่ว่าไม่ได้ลงนานแล้วเนาะในแนวนี้นะซึ่งก็คือแนวครอบครัวนั่นเองแล้วก็มี NTR ด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องเกมนี้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณคุณผู้ชมได้รับฟังนะว่า เกมนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็ก่อนอื่นเลยใครที่อยากจะเล่นเนี่ยลิงก์ก็อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็ปักหมุดเอาไว้ตรงนั้นนะโอเคนะครับ ในส่วนของ อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้าเนี่ยเกมก็จะมีชื่อว่า Away from Home นะครับซึ่งเป็นเกมที่เราเนี่ยได้รับ บทเป็นชายคนหนึ่งนะที่แบบ คือเป็นมันจะเป็นแนวใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ ครอบครัว <laughs> และที่สำคัญมี NTR เนี่ยซึ่งหลายคนไม่ค่อยชอบแนวนี้สักเท่าไหร่เหมือนกันนะเออ NTR เนี่ย นะครับก็ลองดูนะครับลองเล่นดูได้ซึ่งมันสามารถเลี่ยงได้นะครับว่าเราจะเอออันนี้หรือเปล่านะครับโอเคเนาะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับในส่วนเนื้อเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันจะมีอยู่สองตอนพิเศษนะซึ่งก็ไม่ใช่สองตอนพิเศษสิคือมันจะมีอยู่ตอนพิเศษอยู่ตอนหนึ่งนั่นคือเนื้อเรื่องหลักนะครับก็จะมีทั้งหมด สิบแปด อี พี นะในส่วนของเกมนี้นะแล้วก็มีนะในส่วนของตอนพิเศษคือตอนคริสต์มาสนะซึ่งมันอันนั้นก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะในส่วนของภาพถ้าใครจะไปดูฉากอย่างว่าก็สามารถเล่นตอนคริสต์มาสได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งรวมๆก็โอเคอยู่เหมือนกันนะเออนะครับในส่วนในส่วนของสอง สองตัวนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยแน่นอนครับว่าเราเนี่ยจะได้เจอกับแม่เจอกับลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นป้าเป็นน้าอาอะไรอย่างเงี้ยนะคือในเรื่องเนี่ยแม่งรวมๆแม่งจะจะวนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> โดยโดยที่แบบว่ามันจะไม่ค่อยได้เจอใครเลยนะครับผมก็เลยให้ไปที่แปดเนาะในส่วนของเนื้อเรื่องเกมนี้นะซึ่งมันค่อนข้างที่จะวนๆอยู่กับเนื้อเรื่อง อ่าคนในครอบครัวส่วนใหญ่นะซึ่งมันก็แบบครอบครัวจริงๆเลยแบบ <laughs> เออไม่ค่อยไปไม่ค่อยได้ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับในส่วนเนื้อเรื่องนะแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่ยาวอยู่แล้วก็ถือว่าสนุกใช้ได้อยู่เหมือนกันอันนี้อยากให้คนได้ลองไปเสพเนื้อเรื่องกันดูนะว่าจะชอบกันหรือเปล่าแต่รวมๆสำหรับผมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลยโดยแบบมันอาจจะวนจนน่าเบื่อไปสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะนี่ลองไปเล่นดูแล้วกันนะบางคนอาจไม่ได้สนใจในเรื่องก็ได้นะครับก็ให้ไปที่แปดเต็มสิบเนาะในส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ต่อมาด้านของภาพครับภาพเนี่ยผมให้ไปที่เก้าเลยนะซึ่งภาพเนี่ยผมชอบตรงที่ว่า ฉากแอนิเมชันที่เขาให้มาถือว่าค่อนข้างที่ดีเลยนะครับคือฉากเคลื่อนไหวที่แบบ เออดู smooth ดูแบบโอเคมันดูแบบใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแบบเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขานะซึ่งเขาก็ใส่มาให้เหมือนกันในส่วนของแอนิเมชันเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ในส่วนของฉากทั่วไปนะที่เป็นโมเดลตัวละครหรืออะไรแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวละครก็ค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบธรรมดาธรรมดาไปนิดนึงอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเอาที่น่ารักเลยก็จะมีลูกพี่ลูกน้องแล้วก็ มีแม่อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะ รวมๆเท่าที่ผมเห็นก็จะมีอยู่สองคนนี้แบบที่แบบเออโอเคแบบน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ลองดูแล้วกันนะในส่วนของคุณผู้ชมนะครับ ก็ให้ไปที่เก้าเต็มสิบครับ ในส่วนเสียงนี่คือแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยฮะ คือแบบตัดข้ามมาได้เลย เพราะว่าผมให้ไปที่ศูนย์เลยครับ คือไม่มีอะไรเลยเสียงนะครับ เสียงนี่เริ่มเกมมามีแค่เสียงตอนเริ่มเกมเท่านั้นนะครับ นอกนั้นเงียบกริบเลยนะ <laughs> นะครับ เลยข้ามไปนะในส่วนเสียงนะครับ ต่อมาด้านของ gameplay ฮะ gameplay เนี่ยผมให้ไปที่หกนะ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่า gameplay เกมนี้ค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะดูทุกฉากอย่างว่านะครับ ดูทุกฉากดูทุกตอนอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยที่ว่าคำตอบของเกมนี้มันมีผลต่อเนื้อเรื่องนะ ทำให้เราเนี่ยเวลาเลือกคำตอบเนี่ยมันก็ อาจจะเดินไปทางตามเส้นทางนั้นอะไรแบบนี้นะ รวมถึงจบความสัมพันธ์กับตัวละครบางตัวละครได้ด้วยเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ทุกคนจะเลือกเนี่ยก็ลองเลือกดูเนาะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเล่นซ้ำหลายรอบหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ลองเลือกดู คำตอบนั้นๆว่าเราจะต้องไปเจออะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อน เริ่มรวมก็ไม่ได้ยากอะไรครับ มัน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 แค่ มีฉากที่เราอาจจะเจอแล้วก็ไม่ได้เจออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนเนาะ ในส่วนของคะแนนรวมที่ผมให้เกมนี้ก็คือ แปดจุดห้า ครับ แน่นอนนะว่าถือว่าใช้ได้เลยเหมือนกันไม่ได้น้อยเท่าไหร่นะใน แปดจุดห้า นะครับ ก็รวมๆแล้วก็คือเกมนี้ก็คือแบบครอบครัวแบบล้วนๆเลยนะ <laughs> คือแบบวนๆอยู่กับเนี่ยแหละ แม่พี่น้องอะไรอย่างงี้นะครับ มันก็เลยแบบเอออาจจะดูน่าเบื่อสำหรับบางคนไปนิดนึง มันก็น่าเบื่อสำหรับผมได้นิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ได้สนใจนะอย่างที่บอกนะครับ คือหลายคนอาจจะข้ามเนื้อเรื่องไปเลยอะไรเงี้ย ก็ลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ แปดสิบ เนาะว่าจะเป็นเกมอะไรต่อนะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้สนุกแล้วก็ Enjoy ครับ